เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เล่ากันมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม ปรากฏในทุกวัฒนธรรมและทุกประเทศในหลากรูปแบบ ทว่าเนื้อหาของเรื่องก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆ เป็นเรื่องของฮีโร่ที่เริ่มต้นการเดินทางอันหาญกล้าบนพื้นโลกใบนี้ ความงดงามของโลกธรรมชาตินี้คือความปิติยินดีทั้งหมดที่บรรดามนุษย์ผู้อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ได้พบเห็น และฮีโร่ได้ค้นพบชีวิต นั้นช่างท้าทายเหลือคณาสำหรับมนุษย์ด้วยเช่นกัน การเติบโตนั้นช่างเจ็บปวดนัก นับจากวัยเด็กจนถึงวัยรุ่น สู่วัยผู้ใหญ่และวัยชราในที่สุด แถมยังความทุกข์ทรมานทางร่างกาย ความยากจน ความเศร้าเสียใจ และสุดท้ายก็ความตายที่ทุกๆคนต้องพบ บนพื้นโลกนี้มีทั้งความรื่นรมย์ ความทุกข์ยาก ความสวยงาม โลกนี้มีอยู่สองอย่างคู่กัน หรือโลกที่มีสิ่งตรงกันข้าม ทุกๆสิ่งอย่างต้องมีตรงกันข้าม มีแสงสว่าง ย่อมมีความมืด มีใกล้ก็มีไกล มีขึ้นก็มีลง มีซ้ายมีขวา มีร้อนมีเย็น และมีสิ่งตรงข้ามเหล่านี้เองที่เป็นประสบการณ์ในทุกระดับของชีวิตมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการตกหลุมรัก การหมดรัก ความมั่นคง และความไม่แน่นอน ความมั่งมี และความยากจน ความสุขสำราญและความสิ้นหวัง และโลกที่คุณปรารถนาจะเข้ามาอยู่นี้เอง ที่มีศักยภาพอันเท่าเทียมที่จะได้ความปิติยินดีอันล้นเหลือ ความรักอันยิ่งใหญ่ ความท้าทายอันยิ่งยง ความทุกข์ เป็นคุณเองที่ต้องการมา และเผชิญกับการผจญภัยของการใช้ชีวิต สถานที่ที่งดงาม เป็นคุณเองที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าไม่มีความยากลำบากที่จะยิ่งใหญ่เสียจนมาหยุดยั้งคุณจากการค้นพบความเป็นฮีโร่ภายในตัวคุณได้ เมื่อเริ่มต้นเดินทางแบบฮีโร่ คุณไม่ต้องถูกทิ้งให้เดินทางโดยไม่มีอะไรติดตัว คุณเกิดมาพร้อมศักยภาพอันทรงพลังมหาศาลที่มีอยู่ในตัว ที่จะทำให้คุณตระหนักถึงความฝันของตนเอง ความยากลำบาก อุปสรรค ความท้าทาย ทุกรูปแบบที่ต้องเผชิญ หากแต่ว่าการเกิดมาในโลกแห่งวัตถุที่จำกัดแห่งพื้นแผ่นโลกนี้ สติปัญญาและจิตใต้สำนึกจึงจำกัดไปด้วย ซึ่งความหมายว่าคุณไม่อาจจดจำธรรมชาติอันแท้จริงของตน และไม่อาจจดจำศักยภาพอันทรงพลังภายในตัวคุณด้วย มีเพียงการเดินทางบนเส้นทางของฮีโร่ได้สำเร็จ และยอมให้คุณสมบัติอันสูงสุด ความเป็นมนุษย์บังเกิดขึ้นในตัวคุณในที่สุด ถึงกลายเป็นฮีโร่ คุณกำลังจะพบต่อไปนี้ ได้ผ่านการเดินทางบนเส้นทางของฮีโร่มาแล้ว คนเหล่านี้มาจากทั่วโลก รวมตัวกันเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของพวกเขา และทุกๆสิ่งที่พวกเขาพบผ่านมา ช่วยให้คุณได้เริ่มต้นบนเส้นทางของฮีโร่ด้วยตัวของคุณเอง ลิส เมอร์เลย์ จากสหรัฐอเมริกา เกิดจากพ่อแม่ติดยา และโตขึ้นท่ามกลางความยากจนของคนในนครนิวยอร์ก หลังจากแม่เสียชีวิต และพ่อเข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิง ตลอดที่เธอยังเป็นวัยรุ่น เธอจึงพบว่าตัวเองไร้ที่อยู่อาศัย ลิสเรียนหนังสือไม่จบ ต้องอาศัยช่องบันไดเป็นที่ซุกหัวนอน และแอบขโมยอาหารมาประทังชีวิต แต่ช่วงเวลานั้นเอง เธอเกิดความฝัน คืออยากได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด 4 ปีต่อมา ลิสทำตามความฝันได้อย่างสำเร็จ และด้วยการแบ่งปันเรื่องราวของตน จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้เธอกลายมาเป็นนักเรียน และเขียนหนังสือขายดี และเป็นนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจที่ทั่วโลกต้องการมาฟังมากที่สุดคนหนึ่ง GM Brown จากอินเดีย GM Brown เกิดโตมาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอินเดีย เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าและโทรศัพท์ ชาวบ้านต้องเข้าคิวเพื่อรับปันส่วนอาหาร แม้ว่าเขาจะสอบตกในครั้งแรกในโรงเรียนระดับประถม คุณบราวน์ก็ต้องเข้าสู่ทำการธุรกิจขนาดเล็ก เพื่อที่ว่าสักวันเขาจะได้ตั้งหลักแหล่งและมีบ้านดีๆสักหลัง เขาก็โชคดีที่คอยได้เปิดรับโอกาส ทุกโอกาสที่เข้ามา นับจากธุรกิจโรงปอเป็นธุรกิจแรก ในที่สุดคุณบราวน์ก็ขยายธุรกิจออกไป จนทุกวันนี้อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของเขา ประกอบไปด้วยโรงไฟฟ้า การพัฒนาสนามบินและทางหลวง รวมทั้งพัฒนาชุมชนเมือง แลส แฮมิลตัน จากสหรัฐอเมริกา เติบโตในครอบครัวที่แตกแยกในรัฐฮาวาย รู้สึกแปลกและแตกแยก ถูกเลือกปฏิบัติ เขาตระหนักว่าเขาจำเป็นจะต้องเติบโตให้เร็วที่สุด เขาเริ่มพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักเล่นกระดานโต้คลื่น ก็ไม่มีนักเล่นกระดานโต้คลื่นคนไหนเคยไปมาก่อน การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ท้าทายในผืนน้ำหลายต่อหลายครั้งทำให้เขาเกิดอาการบาดเจ็บร้ายแรง หลายครั้งกระดูกหักและหลงหายไปในทะเลอยู่หลายหน แต่แลส แฮมิลตันยังตระหนักถึงความฝันของตนที่จะทำลายข้อจำกัดต่างๆ ในที่สุดเขาก็เริ่มกลายเป็นนักเล่นกระดานโต้คลื่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยพบ อนาตาเซีย โซอาเร จากโรมาเนีย อนาตาเซีย โซอาเร และครอบครัวที่เพิ่งเริ่มต้นของเธอหนีจากโรมาเนียที่เป็นคอมมิวนิสต์ช่วงจุดสูงสุดของสงครามเย็นเพื่อหาชีวิตที่ดีกว่าเดิม เธอมาอยู่ที่ลอสแองเจลิสโดยไม่มีเงินและพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เธอทำงานวันละ 14 ชั่วโมงในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง จนกระทั่งคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอได้ จนเธอได้เปลี่ยนสิ่งที่ตนทำอยู่ ตัดสินใจเริ่มธุรกิจของตัวเอง อนาตาเซียประสบความสำเร็จในวิธีการเขียนคิ้วที่ไม่เหมือนใคร และหลายปีผ่านไปศิลปะการเขียนคิ้วของเธอก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศและทั่วโลก พอล ออฟาเรีย จากสหรัฐอเมริกา ระหว่างยังเป็นนักเรียน ยังต้องต่อสู้กับอาการดิสเล็กเซีย เป็นความบกพร่องทางทักษะการเรียนรู้ หรือโรคสมาธิสั้น พื้นฐานอ่านหนังสือไม่ได้ ก็มีความทะเยอทะยานจะสร้างบริษัทที่ใหญ่กว่า IBM เพื่อเอาชนะความท้าทายของการอ่าน ได้ศึกษาทักษะการอ่าน และวันหนึ่งขณะยืนเข้าแถว ทักษะพัฒนาขึ้นจึงทำให้พอลมองเห็นความต้องการอย่างหนึ่งก็คือ การพิมพ์และการถ่ายเอกสารในราคาถูก จากแนวคิดหนึ่งเดียวนั้น ร้านกินโกก็เกิดขึ้น ซึ่งในที่สุดก็เติบโตในบริษัทถ่ายเอกสาร มูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์ ปีเตอร์ เบอร์วอสจากแคนาดา ปีเตอร์ เบอร์วอสเป็นนักฮอกกี้น้ำแข็งวัยหนุ่ม จนการปะทะรุนแรงทำให้เขาล้มลง นอนบนน้ำแข็ง โดยร่างกายท่อนล่างขยับเขยื้อนไม่ได้ เขาสาบานว่าถ้าเดินออกจากตรงนั้นได้ เขาจะเลิกเล่นฮอกกี้ตลอดกาล อีกชั่วโมงต่อมาเขายืนขึ้นได้ ดังที่ลั่นวาจาไว้ ปีเตอร์เก็บกระเป๋า แล้วหันเหไปเป็นนักเทนนิสมืออาชีพ แม้จะไม่ได้เป็นนักเทนนิสอันดับต้นๆ แต่ปีเตอร์ก็ยังเดินหน้าต่อไป จนกลายเป็นโค้ชเทนนิสที่ได้รับความนับถือมากที่สุดคนหนึ่ง มาร์ติน คิป จากสหรัฐอเมริกา สร้างความสำเร็จครั้งใหญ่ ในฐานะผู้บริหารอุตสาหกรรมดนตรีของลอสแอนเจลิสที่อายุน้อยที่สุด แต่ในที่สุดก็ด้วยการเสพยาและดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป จึงทำให้เขานำไปสู่เรื่องที่น่าตกตะลึงอย่างในที่สุด ชีวิตมาร์ตินถูกยิง แม้จะสูญเสียทุกอย่างในทางกายภาพ แต่ก็ยังเหลือภูมิปัญญา มาร์ตินเริ่มสร้างสิ่งใหม่ๆให้ตนเอง และตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลายเป็นบล็อกเกอร์ นักเขียนผู้สร้างแรงบันดาลใจ ผ่านทางเว็บไซต์ บัญชีอีเมล และทวิตของตน นั่นคือ The Daily Love ความรักประจำวัน ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็ว พีซ แครอล จากสหรัฐอเมริกา พีซ แครอลฝันถึงการทำสิ่งเดียวในชีวิตนั่นก็คือเล่นกีฬา และมีอาชีพเป็นนักกีฬา แต่ความฝันเช่นนั้นก็ชะงัก เมื่อเขาพลาดทำคะแนนในฟุตบอลลีกประจำชาติ ทำให้พีทงงงันว่าทำอย่างไรต่อไปกับทักษะความชำนาญหรือกับชีวิตของตนดี จนตระหนักได้ว่าความฝันยังคงเป็นจริงได้ ด้วยวิถีที่เขาไม่ทันนึกถึง พีซกลายเป็นโค้ชฟุตบอล แม้จะเป็นโค้ชมืออาชีพ ขึ้นมีลง เขาก็ยังกลายเป็นโค้ชอเมริกันฟุตบอลที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุดคนหนึ่งในทุกสมัย ไมเคิล แอคตัน สมิธ จากอังกฤษ จบจากมหาวิทยาลัย ไมเคิลพบกับตัวเองว่าว่างงานอย่างแท้จริง เขาตัดสินใจทำธุรกิจ แต่กู้เงินจากธนาคารไม่ได้ แม่จึงให้ยืมเงิน 1,000 ปอนด์ ธุรกิจของเขาก็เจ๊งไปหลายอย่างจนแทบล้มละลาย แต่ไมเคิลรู้แน่ว่าแนวคิดล่าสุดของเขาเป็นอะไร แล้วก็จริงอย่างที่เขาคิด เลน บิสลีย์ จากออสเตรเลีย แม่ของเลน บิสลีย์เสียชีวิตอย่างน่าอนาถตอนเธอเพิ่งอายุ 7 ขวบ ไม่นานหลังจากนั้น เลนพบว่าแม่ของเธอเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นทารก เลนต้องจัดการกับความรู้สึกสูญเสียและการถูกทอดทิ้งด้วยการตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง พิสูจน์คุณค่าของตนต่อโลก และกลายเป็นนักเล่นกระดานโต้คลื่นแชมเปี้ยนระดับโลก และยังทำให้เธอกลายเป็นนักเล่นกระดานโต้คลื่นหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จอห์น พอล เดโซเรีย จากสหรัฐอเมริกา จอห์นและน้องชายของเขาได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ 4 ปีครึ่ง เพราะแม่ของเขาเจ็บป่วยไม่สามารถเลี้ยงดูลูกๆได้ เพราะฉะนั้นนะคะ จอห์นหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขวดขาย แต่เขานะคะก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อชีวิตของตัวเอง หลังจากที่เขาได้ลาออกจากงาน เขาก็หุ้นกับพอลมิเชลนะคะ ใช้เงิน 700 เหรียญเพื่อเริ่มต้นบริษัทผลิตภัณฑ์เพื่อเส้นผมด้วยกัน ต่อมากิจการก็ดำเนินมาได้ด้วยดีนะคะ มีรายได้มากกว่า 1,000 ล้านเหรียญต่อปี ปีเตอร์ โฟโย จากสหรัฐอเมริกา ปีเตอร์ โฟโย เป็นลูกของผู้อพยพนะคะ ที่ต้องทำงานหนัก เมื่อเป็นเด็กเขาฝันถึงอนาคต ทางด้านเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ พอโตขึ้นเขาก็ฝันถึงธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จ ต่อมาเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ จนกลายเป็นนักบริหารที่เก่งที่สุดในละตินอเมริกา